ถนน เทียนทะเล บางขุนเทียนครับท่านผู้ชม วันนี้วันอาทิตย์นะครับ เราจะมุ่งหน้าไปที่ วัดพันท้ายนรสิงห์นะครับ แต่เราจะใช้เส้น ถนน เทียนทะเลนะครับ เพราะว่าตรงนี้ บรรยากาศดีนะครับ ขี่รถมา ชม วิวนะครับ ตอนนี้ก็อยู่แถวๆประมาณน่าจะ ที่ต่อไป ขนส่งนะครับ อยู่ขนส่ง ผ่านขนส่ง ไปแล้วนะครับ ก็ มีต้นไม้ข้างทาง เยอะแยะนะครับ ถนนนี้ ก็ตามที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ ก็ภาพให้ท่านผู้ชมดูนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูอีกช่วงหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ก็เพิ่มความเร็วหน่อยนะครับ เพื่อที่จะให้ดูวิวตรงที่ช่วงที่ มีต้นไม้เยอะๆนะครับ สวยมากนะครับ ที่ ถนน เทียนทะเลนะครับ นี่ครับช่วงนี้ไปก็ดูบรรยากาศนะครับ ก็ มัน เข้าใจได้นะครับว่าทำไม ร้านอาหารถึงมาตั้งอยู่ที่นี่เยอะนะครับ เป็นร้านใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับ ที่ ตั้งอยู่แถวนี้ส่วนมากจะเป็นร้านอาหารที่ ทำอยู่ในบ่อนะครับ อยู่ในน้ำประมาณนี้นะครับ นี่แหละครับประมาณนี้นะครับก็ ดูวิวนะครับเหมือน มันอยู่ใกล้กับกรุงเทพนะครับ แบบว่าถ้าวันอาทิตย์ใคร ไปหานั่งกินข้าวแบบว่า ชิลๆแต่ถ้าบางครั้งเรามามันก็เต็มนะครับร้าน คนมาเยอะแน่นเลยนะครับ ร้านอาหารเยอะมากครับแถวนี้ร้านใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับ ก็ พากันมาตั้ง ทำการ กิจการอยู่แถวนี้ ช่วงโควิดเมื่อกี้นี่ก็ น่าจะพากัน สะดุดอยู่นะครับ